สวัสดีสวีดัตค่ะทุกคน มาพบกับช่องชนัดดาพาทำอีกแล้วค่ะ วันนี้ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอเนอเนอเนอแกงส้มมะรุมกุ้งค่ะ
แกง เม
เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยด้วยแรกนะคะ
อันดับ
เรามาโขลกเครื่องแกงกันเลยค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปความเผ็ดตามชอบพริกให้ละเอียดก่อนเลยนะคะต่อด้วยกระเทียมและหอมแดงค่ะ
ค่ะ โขลก ตาม
และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระชายใส่ลงไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โขลกให้มันละเอียดที่สุดเลยนะคะทุกคน
ค่ะ
หลังจากนั้นเรามาตั้งหม้อต้มน้ำได้เลยค่ะ
อืม
ใส่น้ำลงไปประมาณ
ค่ะ
เจ็ดร้อยมิลลิลิตร นะฝาหม้อไว้รอให้น้ำเดือดจากนั้นเราก็นำเครื่องแกงที่เราโขลกไว้มาใส่ลงในหม้อที่เดือดได้เลยค่ะ
ปิด หลัง ค่ะ
สีของเครื่องแกงก็จะสวยมากเลยค่ะทุกคนขออวดกระบวยหน่อย
อืม
เห็นกระบวยของชนัดดาไหม
เห็น
สีมินิมอลมินิใจมากเลยเขาทำมาจากซิลิโคนเกรดอาหาร
น้อง
ทนความร้อนสูงมันน่ารักก็เลยมาอวดนิดนึง
มา
เรามาเข้าเรื่องต่อค่ะ ปรุงต่อเลยนะคะทุกคนใส่เกลือลงไป
ใส่
ห้า ช้อนชา ใส่น้ำปลาลงไป
ใส่
หนึ่ง ทัพพี ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป
ใส่
สอง ทัพพี
ตัด
รสด้วยน้ำตาลมะพร้าว สาม ช้อนโต๊ะเครื่องต้องถึงนะคะทุกคน
เครื่อง
ถ้าหากว่าเครื่องไม่ถึงไม่อร่อย โอ้ยสู่ฉันอ่อนซ้อนกระบวยฉันก็แม่นมินิมอลมินิใจเฮ็ดอาหารสีสดๆสีก็ยังบ่ติด
โอย
เอาสู่ฉันลืมโขลกกุ้งให้ละเอียดกุ้งสดมาโขลกให้ละเอียดนะคะทุกคน
นำ
เพื่อจะทำให้น้ำแกงส้มของเราเข้มข้น พอละเอียดแล้วจะเอาใส่แบบเป็นสีบ่ได้เด้อสาว มันจะเกาะโตกันเป็นก้อนจะเอาน้ำเปล่าเทลงไปสักนิดนึง
เราจะ
แล้วก็คุเลคุเลกุ้งให้กระจาย
แล้ว
พอหันกลับไปเบิงหม้ออุ๊ยฟองขึ้นตั้งบักหลาย อย่าลืมช้อนฟองออกด้วยนะคะทุกคนหลังจากนั้นเนื้อกุ้งที่เราโขลกไว้ก็เทจวกใส่ลงไปได้เลยค่ะ
อย่า หลัง
คุเลคุเลคุเลให้กุ้งเขากระจายทั่วหม้ออุ้ยดูสิเนื้อกุ้งของเราลอยโอ่งลงเองเลงเลยน่าอร่อยมากค่ะทุกคน
ค่ะ อุ๊ย นะ
ทุกคนฉันลืมใส่ผงนัวจ้า
อืม
ใส่ผงชูรสลงไปตามใจชอบ
ค่ะ
รอให้น้ำมันเดือดนะหลังจากนั้นเราใส่มะรุมลงไปได้เลยค่ะ
นะ ค่ะ
มะรุมอันนี้ฉันซื้อมาจากตลาดเด้อจ้า เพิ่นเฮ็ดมาให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาหม้อไว้รอให้มะรุมสุกนะพอมะรุมสุกเราค่อยใส่กุ้งของเราลงไปค่ะทุกคน
นะ
คุเลคุเลให้วัตถุดิบเขาเข้ากันหูบ่จ้าว่าเป็นหยังคือใส่กุ้งในขั้นตอนสุดท้าย
อืม อืม
เพราะว่ากุ้งเนี่ยเป็นอีหยังที่สุกง่ายหากว่าสุกหลายเกินไปก็เฮ็ดให้กุ้งโตเล็กโตน้อยลงจ้ากุ้งตัวเล็กมันก็ไม่น่ารับประทานใช่ไหมล่ะ
เพราะ ถ้าหาก ค่ะ
โอ้ยน่าอร่อยมากค่ะทุกคนถามว่าชนัดดาได้กลิ่นไหมไม่ค่ะ
ค่ะ ถาม
<laughs> ไม่ได้กลิ่น มีปัญหาในเรื่องโพรงจมูกค่ะ
อืม
ต้องไปถามสามีและลูกๆ
ค่ะ
และป้าข้างบ้านค่ะว่าหอมไหมหอมหรือยัง
ค่ะ
มันเป็นปัญหาสำหรับการทำอาหารไหมก็ไม่นะ
อืม ลิ้นยัง
รับรสได้ดีค่ะเสิร์ฟแล้วบัดที่นี่สำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เอา นี่
ถ้าชอบก็กดไลค์
คะ
ถ้าอยากเก็บไว้ก็กดแชร์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณ